ช่น ระหว่างประเทศ การเชื่อมต่อเครือข่ายทั่วโลก ติดตั้งใช้งานบริเวณกว้าง มีสถานี หรือจุดเชื่อมมากมาย และใช้สื่อกลางหลายชนิด เช่น ไมโครเวฟ ดาวเทียม เนื่องจากเป็นการติดต่อสื่อสารระยะไกลนั่นเอง
นะ จบนะครับแค่นี้นะครับนะ PAN LAN WAN นะครับนะแล้วก็ MAN อีกอันหนึ่ง นะ ต่อไป มาดูที่ 5.2.2 นะครับตัวกลางคืออะไรครับตัวกลาง ตัวกลาง นะสายนะครับ มาดูที่สายแรกนะครับสายคู่บิดเกลียวนะครับนะ UTP นะครับหรือว่า UTP นะครับ Unshielded Twisted Pair นะครับนะ หรือชื่อย่อ UTP นะครับ พบได้ทั่วไปในสายโทรศัพท์บ้านนะครับนะแต่สมัยนี้อาจจะไม่มีแล้วนะ นำมาใช้ในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ นะสายบิดเกลียวเดี๋ยวนักเรียนจะได้เห็นนะครับนะกลัวมาอยู่นะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ดูท้ายคาบนะครับ สายคู่บิดเกลียวนะครับ ต่อไป สายใยแก้วนำแสงนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ fiber optic นะครับ ในนี้ไหนมีใครติดเน็ตไฟเบอร์มีไหม มีบ้านใครติดเน็ตไฟเบอร์มีไหม นะติดเน็ตไฟเบอร์ไม่ติดเน็ตที่ติดเน็ต fiber optic อ่ะที่มันเร็วๆอ่ะที่มัน ความเร็ว 1,000 จิกอ่ะ นะนี่แหละเขาใช้สายนี่แหละนะ ที่มันความเร็ว เขาใช้สายตัวนี้แหละสาย fiber optic นะ เน็ตไฟเบอร์เน็ตไฟเบอร์ก็คือตัวนี้นะครับนะ ทำจาก วัสดุนะทำจากวัสดุแก้วนะครับ หุ้มด้วยฉนวนทึบแสงนะครับจะส่งสัญญาณแสงไปตามสายนะครับ ซึ่งมีความเร็วในการส่งสัญญาณที่สูงมากนะครับ แล้วก็มีราคาที่สูงมากเช่นเดียวกันนะ ตัวนี้ ต่อไป สาย USB นะครับ Universal Serial Bus นะครับ ภาษาอังกฤษ USB นะครับตัวย่อนะ มีใครไม่รู้จักสาย USB ไหม นะในนี้น่าจะรู้จักทุกคนนะครับเพราะว่า น่าจะเกิดทันทุกคนนะครับนะปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ นะ เป็นสายสัญญาณที่ใช้ในการเชื่อมคอมพิวเตอร์เข้ากับอุปกรณ์อื่นนะครับเพื่อใช้ในการถ่ายโอนข้อมูล นะ ต่อไปชนิดตัวกลางแบบไร้สายนะครับ ภาษาอังกฤษ Wireless Media นะครับ เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ตั้งแต่2อุปกรณ์ขึ้นไปนะครับโดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะก็คือ Wireless นะ Wireless เช่น บลูทูธนะครับบลูทูธ Wi-Fi นะ ต่อไป 5.3.3 นะครับ ใช่ไหม 5.2.3 นะ หน้าที่114นะครับ อุปกรณ์เครือข่ายนะครับ ตอนนี้น่าจะออกข้อสอบนะครับนะหนึ่งนะครับ สวิตช์สวิตช์หน้าตาเป็นยังไง นะ ทำหน้าที่รับส่งข้อมูลนะครับโดยการรับเข้าข้อมูลจากต้นทางนะ ส่งออกไปยังปลายทางได้หลายเครื่องนะครับนะ สวิตช์ก็อยู่ด้านหลังนะครับนะสวิตช์ hub นะครับอันนี้ด้านหลังนะ สวิตช์ hub อันนี้ตัวอย่างครับใครไม่เคยเห็นก็มาดูครับ นะ สวิตช์ นะ จริงๆแล้ว อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมาเส้นเดียวนะครับแล้วตัวสวิตช์ hub เนี่ยมันก็ จ่ายออกมาได้หลายหลายหลายเครื่องนะครับนะตัวนี้นะครับ นะ รับข้อมูลจากต้นทางนะครับออกไปยังเครื่องปลายทางได้หลายเครื่องนะตัวสวิตช์นะครับ นะ ต่อไป อะไรครับ Wireless Access Point นะครับนะ Wireless Access Point นะครับ ชื่อย่อ WAP นะครับ ทำหน้าที่เชื่อมอุปกรณ์ต่างๆแบบไร้สายโดยใช้สัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับนะตัวนี้ ถ้าตามหลักแล้วเนี่ยมันก็คือตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะครับหรือตัว Hotspot นะครับนะ ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ก็คือรับสัญญาณมาแล้วก็ปล่อยออกเป็นสัญญาณแบบไร้สายนะครับตัว Wireless Access Point นะครับ ต่อไป เราเตอร์นะครับเราเตอร์ ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการรับส่งข้อมูลระหว่างเครือข่ายนะครับ โดยมีการค้นหาเส้นทางที่ดีที่สุด สำหรับการส่งผ่านข้อมูลนะครับนะ เราเตอร์ก็เปรียบเสมือนถนนนะครับนะ เป็นตัวกลางในการรับส่งข้อมูลนะครับ ใครที่มีเน็ตบ้านนะครับใครที่มีเน็ตบ้านนะนักเรียนจะสังเกตเห็น ว่ามันจะมีสายไฟเบอร์นะสายไฟเบอร์ต่อเข้าที่ตัวเราเตอร์นะครับแล้วเราเตอร์ก็ ต่อแยกออกมาเป็นพอร์ตแลนอีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วเราก็ไปเสียบเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะโดยตรงเข้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะเราต้องผ่าน ตัวกลางตัวเราเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราเตอร์ก็จะไปเสียบต่อด้วย Wireless Access Point นะครับทำให้เราสามารถใช้งาน Wi-Fi ได้นะครับนะถ้าใครไม่มีตัว Wireless Access Point เราก็ไม่สามารถใช้งาน Wi-Fi ได้นะครับเราก็จะใช้ได้แค่เฉพาะสายแลนนะครับนะ ต่อไป Wireless Router นะ Wireless Router คืออะไร ก็คือเอา router ตัวนี้เนี่ย กับตัว Wireless Access Point เนี่ยมาผสมกันนะครับนะ ก็คือ ต่อเน็ตนะครับต่อเน็ตเข้าแล้วก็กระจายสัญญาณ Wi-Fi ได้เลยนะครับนะก็คือ 2 in 1 นะครับเครื่องนี้นะ เป็นได้ทั้งสวิตช์เราเตอร์แล้วก็ Access Point ในเครื่องเดียวกันนะครับ นะจบนะมาที่ 5.3 นะครับ 5.3 หน้า 117 นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับนะ องค์ประกอบที่สำคัญในการใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตนะหนึ่งนะครับหนึ่ง เลขที่อยู่ IP นะครับหรือ Internet Protocol Address นะครับนะ หรือภาษาอังกฤษนักเรียนจะได้ยินในชื่อ IP Address นะครับนะ ทำหน้าที่ เปรียบเสมือน ป้ายทะเบียนกำกับนะครับนะ คล้ายๆทะเบียนบ้านนะครับนะ อุปกรณ์ทุกชนิดที่เชื่อมต่อเข้าระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อให้ระบุอุปกรณ์สื่อสารได้นะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง IP ของเครื่องนี้ให้ดูนะครับ IP ของเครื่องนี้ให้ดูนะครับ นะ วิธีการเช็ค IP ครับ